สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่าวันนี้พี่หลวงจงมากินข้าวกันแล้วครับวันนี้ไม่มีไรหมากพี่น้องเออตามมาเลยครัวพี่หลวงจงนะครับ อ่าวันนี้น้ำจุบพี่น้อง เลตอนนี้ครับยวบยวบยวบพี่น้องเอ้ย น้ำจุบร่มหนาวเปรี้ยวเปรี้ยวพี่น้อง แล้วก็มี ปลาลูกตัดรัดเกลืองกับพี่น้อง เลตอนนี้ โตดกรอบกรอบพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยปลาพี่หลวงจงนี่เลยตาพี่น้อง ปันนี้เลยครับปันนี้เลย อืม แล้วก็ปักโนพี่น้องเออเดี๋ยวเลยตาวันนี้ตามตาดพี่น้อง อ่ามีปักลินพี่น้องเออ แล้วก็หยดแตว อ่าหยดหมวงปลากับพี่น้อง แล้วก็หลุงเนียงตรามันพี่น้องหลุงเนียงตรามัน เลยตานี้โน่นำจุบปันนี้เลย แล้วก็มี อ่าหยดแต่พี่น้องหยดต่อเบาเราเนี่ยแล้วก็ตรมเมาพี่น้องเออ แล้วก็มีดอกกีมินครับ แล้วลูกเกลือพี่น้องหยดเต้ารางกับพี่น้อง แล้วก็ติ้งเทวาจำกันจำกันพี่น้องเออหยดป่าโอมกับหยานป่าโอมจุดหยดเลยครับ อ่านี่อันนี้ต่อพี่ล่วงจงแคว้นไว้ครับ ไหวนอดระดวกพี่น้องมากินข้าวกับพี่ล่วงจงว่า ใช่พี่ล่วงจงตักราดาดพริกโกนครับ เล่รวนรวนพี่น้องเออวันเตียงเตียงวันนี้ไม่มีไรหมากพี่น้อง อย่างไรกินนั้นพี่น้องไม่ต้องกินไรหมากกับป้อม กินกินไปพอหรอก ตองหรอกปุ้งนี่ เจ้าดักอิดโกน แล้วก็ตัวเดียวน้ำจุบ สุดยอดเลยครับ หยดเตียว อืม ร่อยพี่น้องเอ้ย เหนื่อยเหนื่อยอยู่พอดี อืม โจโตโบครับ ปักลินพี่น้องเก่งกล้อมเลยแรงพี่น้องเออปักลินนี่ ในน้องครับ พี่ล่วงจงได้มาเดี๋ยวใจ เลยตะครับนี่ กินปักหมากๆดีต่อทุกกระป๋าพี่น้องเอ้ย ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่ติดตามพี่หลวงจงขอบคุณมากที่ให้กำลังใจครับขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดหัวใจให้พี่หลวงนะครับ หยดป่าโอมครับ นี่นะครับพี่น้องก็คือกับป้อมก็คือกับ